ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ นาละเวิงหนึ่งเดี๋ยวถามเจ้าของนั้นชื่ออะไรครับ
ชื่อมนูญ
ชื่อมนูญ
ครับ
ตอนนี้ตำแหน่งทำอะไรเนาะอยู่กันได้ยังไงอยู่บ้านเอง
อยู่บ้านเอง
อยู่บ้านบัวมะ
อยู่บ้านบัวนี่แหละครับแต่
บ้านบัว1 2 3
บัวสาม
บัว
บั
บัว3
วเตี้ยนี่แหละ
บัวไอเตีย <laughs> ตอนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจครับ
ชื่อเจกับอยู่
อยู่บ้านบัวเลยครับหน้าวัดบัวบ้านอยู่หน้าวัดบัว
ครับ ตอนนี้เราอยู่กันไหนสถานที่ตรงนี้ครับ
มันขึ้น
ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เขตหลุมเข่า
ตำบลลุ่มเขา
ใช่ใช่ตรงนี้
เขตชายแดน โนนสูง
ชายแดนโนนสูง
ครับ
เราแทงว่าติด ตำบลโนนสูงก็ตำบลลุ่มเขา
ใช่ครับทำนี่ถนนเหมืองนี่คือโนนสูง
จากเมืองอะข้ามเมือง ข้ามไปนู่นเป็น
อ๋อแสดงว่าพอข้ามทางรถไฟมาติดเนื้อเยื่อมาไกลไหมมาถึงตรงนี้
ใช่ ประมาณ2 กิโล กิโลกว่าๆเลย
จากไหนครับจาก เนื้อเยื่อมา
จากอำเภอเพราะว่าจากอำเภอมาตรงเนี้ยคือ2 กิโลครับ
จากอำเภอมาอ๋อ2 กิโลอำเภอโนนสูงติดเนื้อเยื่อมานิดนึงเลยสวนที่ก็ปลูกกลางทางกันเนาะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาถ้ามาจากอำเภอข้ามทางรถไฟมานิดนึง
ครับ ครับ
ผ่านกศนมานิดนึงครับถามแนวคิดในการทำสวนตั้งหน่อยครับเพราะ ทางไหนเราก็ได้ทำไมถึงอยากจะมาทำมันมีอะไรนะครับตอนนี้มันมีอะไรหนึ่งใจก่อนจะเล่าถูกมีปลูกอะไรนะครับ
ปลูกมะพร้าว
มะพร้าว
กล้วย
กล้วย
ที่ว่าพอจะได้เห็นเนื้อเห็นหนังแล้ว
ครับทำมาจากปีแล้วครับตอนนี้
ปีที่สี่แหละครับ
สาม เข้าปีสี่
ปีที่4เนาะ
ครับ
โอเคครับตอนนี้ก็ ทำมาปีตั้งแต่ปี60มั้ย61 62 63 64
59 59
59 โอเคครับพื้นที่เท่าไรครับตรงนี้
ครับ
พื้นที่มัน16 ไร่ครับ
รวม
16 ไร่
ครับ
อ๋อ
เว้นไว้ทำนาด้วยฟัง
ทำนาครึ่งหนึ่ง
ครับ
ที่สวนน่ะมองดูกล้องมองตรงนู้นครับโอ้มากมายตอนนี้ไอ้ยังมากก็คือมีอะไรนะมีกล้วยก็อะไรครับ
มะพร้าว
มะพร้าว ทำไมเลือกปลูก2อันนี้เด้อ ไม่ปลูกอย่างอื่นที่มันหรือว่าบ้านเองดินมันเค็มเรื่องเลือกปลูกตรงนี้
ดินมันเค็มก็กำลังนี่กำลังปลูกอินทผลัมนี่
อ๋อ
กำลังใส่
ใส่อินทผลัมด้วย
กับมัน
เพาะเนื้อเยื่อไหมครับเพาะเนื้อเยื่อไหม
ไม่ครับอันนี้
อันนี้เป็นเม็ด
เอาเม็ดซื้อเม็ดเข้ามาปลูกเลย
นี่ อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
อินทผลัม
ครับที่เม็ดจะปีแล้วครับเนี่ย
อันนี้ปีก็กว่าเองครับ
สอง อ๋อใหญ่ แต่นี่วิธีการ ได้ความรู้นี่มาจากไหนหรือลองผิดลองถูกหรือเคยทำเกษตรมาก่อนยังไง
ลอง ไม่ครับลองมาลองเฉยๆนะ
พอลองมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าได้ผลดีไหมในสายตา3 ปี
ก็รู้สึกว่ามันจะเริ่มได้ผลดีแล้วตอนนี้
ได้ผลดีเนาะ
ครับ
แต่นี่มีอะไรที่เราเก็บขายเป็นอาชีพดึงเองไหมครับ
ตอนนี้ก็ยังส่วนมากก็ ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอะไรหรอกครับ
ที่เห็น
ส่วนมากก็จะมีกล้วย
มีกล้วย
ที่ว่ามะพร้าวกำลังติดจันกันมาก
ที่จันทร์เพราะ3 ปีมันก็เริ่มทยอยให้ลูกเนาะ
ครับ ปลาในร่องเนี่ยก็ไม่ได้เลี้ยง
อ๋อ
มันเป็นป่าธรรมชาติ
มันปลานาเข้ามาเอง
เขามาเอง
บางปีก็ได้นู่นแหละรวม200 โลแหละสะสูบ
แสดงว่าจับกินช่วง
ช่วงเมษาแหละ
เก็บเขาแล้วเก็บเกี่ยวเขาแล้วก็มีปลา
ครับ
จับได้อยู่
ครับ
พอได้สูบได้ขาย
ได้ขายอยู่
อ๋อสมมากับปลาบ้านเองปลาอะไรปลาหมอปลา
ปลาช่อน
ปลาช่อน
ช่อนปลารสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ปลาช่อนปลาดุก
ปลาดุก
อ๋อแสดงว่าไอ้ปลาดุกเนี่ยมันมาจากบ่อเขาเหรอ
ไม่เป็นปลาดุกนาครับปลา
ไหล
ปลาดุกนาปลาดุกมา
ดุกนา
ไหลตามนามา
ครับ
โอเคครับเอาถามอันนี้ใช่สวนอินทรีย์ไหมหรือใช่ผสมผสานเคมีดังฉีดยุงฉีดยาอะไรไหมครับพ่อ
ก็ส่วนมากจะฉีดมะพร้าว
อ๋อฉีดมะพร้าวกันที่ด้วงอะเนาะ
แม้ไอ้ด้วง
อ๋อตอนนี้มันยังไม่ได้ผลก็มีปัญหาเนาะ
ครับ
ที่นี่แล้วปุ๋ยเราใส่ยังไงครับพ่อปุ๋ย
ก็ส่วนมากจะซื้อขิงว่าก็มา
อย่างนี้เนาะ
กับนี่
อ่ะอันนี้เราเกิดมักอะไรก็ยังครับเนี่ยเดี๋ยว อันนี้งัวขี้งัวผสมกันอะไรครับเนี่ย
กาแกบที่
ก็แกบ อ่ะอันนี้มักยัง
มักแล้วครับมักแล้ว
อันนี้โครงการที่
มัก
อันนี้
ทำไว้นะ
โครงการที่รัฐบาลเขา อันนั้นเอาไว้เป็น
อ๋อ เดี๋ยว อันนี้จะปีจะนานจะเดือนเดือนนะ
อันนี้มัน2 ปี
2 ปีเนี่ย
3ปีสองสามกับ 3 ปีแล้วครับ 3ปี
3 ปีแล้วครับไอโครงการ9101 ของ
เนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีข้อมูล
จากที่ ตอนในหลวงสิ้นพระชนม์แล้วก็
อ๋อปี59เนาะ
รัชกาลที่
10
10ทำต่อไอเป็นโครงการที่ว่าเขาเรียก
ต่อเนื่องกันมา อ๋อ
9101รัชกาลที่9คิดรัชกาลที่10ทำ
อ๋อ อันนี้ก็ทิ้งไว้เฉยๆแล้วก็ตอนนี้เพิ่งจะทยอยเก็บมาใช่เนี่ย
ครับ
ก็มัน
อ๋อโอ้หลายปีเหมือนกัน
ไม่ใช่ทิ้งไว้เฉยๆแล้วกัน
ม
เพราะว่าผมก็เอาใส่ไปเรื่อย
ีบ่อเดี๋ยวไปดูอีกทีครับเดี๋ยวไปดูครับวันนี้ก็ได้แนวคิดในการทำสวน ก็เรียกอะไรไรนาสมผสมใช่ไหมพ่อ
ครับ
แล้วก็มีปลูกอะไรนะมีกล้วยมีมะพร้าวเป็นหลักแล้วก็เริ่มมีมะนาวแล้วก็มี
ฝรั่ง
อินทผลัมมีฝรั่งฝรั่งใช้พันธุ์อะไร
กิมจูครับ
ฝรั่งกิมจู
กิมจู
โอเคครับ
ตอนนี้ผมปลูกไอ้พวก ลงต้นไม้ โครงการระยะยาวไว้
อืม
มีนี่ต้น เขาเรียกอะไรพะยุง
อ๋อ
นี่ใหญ่เริ่มใหญ่เลย
ไม่ป่า
ครับ
อืมเอาไว้ในเป็นไม้ลมรื่นนะครับ
ตามรั้วตามอะไรไว้
อืม
คิดว่า20 ปีก็ กินรวยแหละปลูกพะยุง
<laughs> ไอ้ขายต้นไม้ขาย
ขายต้น
ใช้เวลาไหนมาทำดึงครับ
ส่วนมากผมก็อยู่นี่แหละครับ
ชื่ออะไรมนูญ
ลุงครับ
ลุงสทมนูญเนาะ
ครับ
สมาชิกสภา
เลิกแล้วเลิกแล้ว
อดีตอดีตอดีต
อ๋ออดีต
อดีต อดีตสท
อ๋อปัจจุบันในคนตอนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนก็มาอยู่แต่กับสวนเอง
ครับเช้าขึ้นก็อยู่นี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็พอ สายๆเขาไปกินเก่านอนดูโทรทัศน์บ่ายๆลงมาใหม่
อ๋อ
พอดีมี พ่อตาเขาเจ้าเนี่ยเขาดูเรื่องนี้อยู่เรื่องไม่ต้องห่วงอะไร
อ๋อก็แสดงว่าทำมือกับท่านนี้ก็อยู่ด้วยกันคุยกันก็ทำนาแต่ทำคนละสวน
ครับ ครับ
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเราไปติดตามตอนต่อไปครับเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้างครับวันนี้ขอบคุณพ่อครับสวัสดีครับขอบคุณครับครับ